มื้อเช้านี้ที่อันบุญมาสิเอ็กซเรย์พี่น้องแล้วเพิ่นก็เลยว่าฝากอันซอยน้ำทิพย์ไว้ แล้วทิพย์หาเอาอันทิชชู่ห่อไว้แล้วก็ไว้ที่ถุงพอออกจากโรงหมอมาแล้วเอาปงใส่ขาให้บุญมานี้ แล้วเพิ่นหาบ่ฮู้ว่าทิพย์เอาให้คิดว่ายังอยู่นำนำทิพย์อยู่
เอ๊ะ
แล้วบัดนี้ถามว่าอันได้เอาอัน
แป๊บนึงอย่าเผาปิด
ได้เอาอันทิชชู่ลงไปถิ่มบ่เอาไปเบิ่งเอาไปถิ่มซะบัดนี้
<laughs> ทีมทำว่าอันดังอันเสาไฟฟ้ามองเขาจอดรถวงได้นี่นะ
โทรบอกอ้ายพุ่น
ไอ้หีบ <laughs> ไปเบิ่งอันมองจอดรถเนี่ยกระดาษทิชชู่หั่นนะสอยคอเขาอยู่ในหัน
ฮะ
สอยคอค่ำหั่นนะมันอยู่ในอัน อันเสาไฟฟ้าหั่นนะ
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องเฮากำลังสิไปไสพุดมา
กำลังสิไปหาแม่ตุ้ยไปยามคนน้อย
แม่ตุ้ยจื่อได้บ่พี่น้อง แม่ตุ้ยก็คือเจ้าของร้านค้าอยู่ที่เมืองเวียงคำหั้นเด้พี่น้อง ซึ่งแม่ตุ้ยหั้นเพิ่นมีลูกสามคนเนาะ แต่ว่าลูกสามคนนั้นลงมาอยู่เวียงเบิด หนึ่งในนั้นก็คือลูกสาวคนกกเพิ่นหั้นน่ะ เกิดลูก แล้วแม่ตุ้ยหั้นก็ลงมาไล่เลี่ยกับทิพย์กับน้องบุญมามาหั้นนะพี่น้อง ลงมาเพื่อที่จะมาเบิ่งลูกสาวเกิดลูกหั้นนะ แล้วก็มื้อนี้ทิพย์กับน้องบุญมาเนาะหาก็แล้วเวียกแล้วงานพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็สลบสไล <laughs> เพลียแรง มื้อนี้ก็เริ่มมีแรงแล้วก็โทรหาแม่ตุ้ยเนาะ ซึ่งแม่ตุ้ยก็อยู่ห่างจากเราไปประมาณหกเจ็ดกิโลเมตรนี่แหละพี่น้อง ทิพย์กับน้องบุญมาก็เลยว่าจะไปเยี่ยมเพิ่น แล้วก็ไปเยี่ยมคนน้อยนำเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปซอกซื้อของต้อนไปฝากคนน้อยก่อน เพิ่นมาเพื่อที่จะมาเบิ่งลูกสาวเกิดลูก เห็นว่าสิกลับไปอยู่กำอยู่เมืองเวียงคำติบ่ แล้วก็มื้ออื่นถ้าเพิ่นสิเดินทางกลับแล้วเด้พี่น้อง ใครแต่ว่ายังโทรหาเพิ่นทันเนาะ เพราะว่ามาแล้วก็พอดีเป็นงานน้องชายเราก็ได้กลับมาเรือนมาซานแล้วก็มาโทรหาเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง ห้าโมงหกโมงหกโมงบ่
หกโมงแล้ว หกโมงตรง
เพื่อสิไปซอกซื้อของก่อน ที่จริงน่ะไปทางพู้นเดะ ทางกลับหลังไปพู้นน่ะพี่น้อง ทางไปหาเพิ่นมันจึงใกล้ แต่ว่าที่มันย้านมันบ่มีร้านเสื้อผ้าเด็กน้อยทางแถวนั้นเนาะ ก็เลยมาทางตลาดใหญ่ทางพี้
ตลาดสิมีอยู่บ่เนาะ
อ้าย จักสิซื้อหยังไปฝากเพิ่น คันชวนเพิ่นออกไปกินข้าวทางนอกเพิ่นสิไปบ่ฮึ
ก็สิไปก็ได้น่าสิได้ไปแต่แม่ตุ้ยกับลูกเราเออนี่เด้สุดเด็กน้อยนี่โอ้ยสุดเหลือเกิน
เด้พอดีหารพอดีเลย อ๋อ
เลือกเบิ่งเราเด้อเข้าไปในเลย
พอดีมาถึงร้านเลยเนาะ ร้านเด็กแรกเกิด เอ้ยบ่แม่นเครื่องเด็กแรกเกิด ทางใด
อยู่อยู่โซนนี้เลยเด้อ
โซนใด โซนนี้ว่ะ อันนี้ใหญ่เลยนะนี่ โอ้ นี่เด้ นี่นี่
พี่พี่นะพี่
นี่นี่ ใส่ ใส่บุญมา เด็กแรกแม่นบ่นี่
อืม
เออ นี่นี่ผู้ชาย ผู้ชาย นี่เด้
ที่เฮาเฮ็ดหนาเพิ่นน่าสิเหมาะกับสุดนี้
แล้วนี่เด้มันหน่อย อันเดียวกันนี่
ขาเยอะขาสั้นนะ
อืม
หมวกบ่
แม่
นี่เด้ใส่อันนี้นี่นี่
เลือกเบิ่งเราเด้อ
หึ
สุดเกิน
อะไรครับ
ต้นนี้ใหญ่บ่ฮึ
แม่น
ส่ำกันเนาะ
โซล่าบนเด้อ
โอ้ย อันนี้ผู้หญิงเนาะ
เป็นยิง
<laughs>
โซล่าบน
เพิ่นได้หลานผู้ชาย อันนี้ผู้หญิงผู้ชายใส่ก็ได้ตินี่ บ่ได้บ่
น่าสิได้อยู่
เลือกเบิ่งเราเด้อ
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ใส่ได้เนาะเอาเสีย
แม่นพวกนี้มันเป็นของเล็กเสิร์ฟ
อืมเอาเอา
เจ้าซื้อไปฝากเจ้าบ่
แม่นแหละ มีเป็นอันนั้นเลยบ่
เป็นเซตบ่
แม่น
เป็นเซตเฮามันบ่มีเด้อมันหมด
อ๋อ
แบบนี้จะใส่สบายกว่า
แม่นแนวนี้ใส่สบายกว่า
แบบนี้ก็สบาย
อืม
มันเป็นข้างปลาย
อ่ะ เอาอันนี้
เลยแขนยาวได้ได้แล้วบ่
ได้แล้ว หมวกบ่ใส่เพิ่นมา
หมวกมีแต่หมวกผู้หญิง
เออ สั้นก็บ่เป็นหยัง เอาอันนั้นก็ได้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ว่าจั่งใดก่อนเมื่อกี้นี้
จักเมายาบ่จัก
ต้องว่าจั่งใดก่อนเมื่อกี้นี้
เขาบอกว่าเฮาอันนอนและเฮาอัน อันไปจับอันตุ่มหูตุ่มหูหันบ่เห็น เออ แล้วบัดนี้หันไปขวาใส่ซอยก็ข้อนี่ ก็เลยหาหาแล้วก็บ่เห็นแล้วก็ตกใจเนาะแล้วก็บัดนี้ คิดพ้อว่า ไปถอดไว้อันนำเอื้อยนางตอนอยู่โรงหมอ พอทีนี้แล้วก็มามาเว้าใส่เอื้อยเอื้อยทิพย์ฟังเนาะแล้วเราบอกว่า ตอนขึ้นรถหั้นเราห่อใส่อัน กระดาษทิชชู่ไว้เนาะ
มื้อเช้านี้ที่อันบุญมาสิเอ็กซเรย์พี่น้อง แล้วเพิ่นก็เลยว่าฝากอันซอยนำที่ไว้ แล้วที่หาเอาอันทิชชู่ห่อไว้แล้วก็ไว้ในถุง พอออกจากโรงหมอมาแล้วเอาปงใส่ขาให้บุญมานี้ แล้วเพิ่นหาบ่รู้ว่าทิพย์เอาให้ คิดว่ายังอยู่นำนำทิพย์อยู่
เอ๊ะ
แล้วบัดนี้ถามว่าอันได้เอาอัน
แป๊บหนึ่งอย่าเผาปิด
ได้เอาอันทิชชู่ลงไปถิ้มบ่เอาไป เบิ่งเอาไปถิ้มซะบัดนี้
<laughs> ที่หน้าบ้านอันดังอันเสาไฟฟ้าหม้องเราจอดรถหม้องใดนี่นะ
โทรบอกอ้ายพู้น
เอา
ตัวบ่มีเฟซเขาเจ้า
พัน เรื่องยังบ่ทันได้หาเพราะเป็นเพื่อนที่
แอดข้อมูลให้แอดไว้เบิดอืมยามฉุกเฉินมาจึงสิมาหากันมันบ่ได้บุญมาเป็นพี่เป็นน้องกัน บอกหลายเทื่อละ
เดี๋ยวสิหามันดูดิ
อันนี้หั้นนะพี่น้องอันนี้ต้องต้องตำหนิบุญมาเนาะเพราะว่าไอ้เรื่องเบอร์โทรอิหยังไอ้เรื่องข้อมูลติดต่อแต่ละบ่อนนี่เวลาเรารู้จักไผหั้นนะคือพี่น้องกันแท้ๆนี่ยังบ่มี Facebook กันนี่กับกับอ้ายทิพย์หั้นนะมีแต่เฟซทิพย์
แม่นหยัง
ไอ้หิบ <laughs> ไปเบิ่งอันมองจอดรถเนี่ยกระดาษทิชชู่หั่นนะสอยคอเฮาอยู่ในหัน
ฮะ
สอยคอค่ำหั่นนะมันอยู่ในอัน
อยู่บ่อนใด
อันเสาไฟฟ้าหั่นนะหน้าเฮือนอะนะฮะมองจอดรถ
บ่อนจอดรถจั่งใดก็บอกว่าทางขี้เหงื่อบ่หรือว่าอยู่ในไส
แหม
บ่มันอยู่ในเดินเลย
ถิ้มในเดินเลย
เอามันเหียลงแล้วก็อันนั้นเลยหั่นนะเสร็จปากให้แฟนมื้อเช้านี้
ตาย
เอออยู่ลุ่มที่แล้วบ่ได้อยู่เทิงได้จะน้อยพุ่นละ
อือๆ
<laughs>
บ่ได้อยู่เพื่อนบ่ขุดดินอยู่บึ้งติ
เอาไปขุดดิน
เอาได้กลับมาเบิ่งว้าย
ความเสลอของเจ้าของเสลอ
ข้อมูลข้อมูลติดต่อนี่พี่น้องกันต้องได้เอาไว้บุญมาเผื่อว่ายามโทรศัพท์เอื้อยแบตหมดทุกหน่วยแล้วมันติดต่อบ่ได้สิติดต่อจั่งใดแน่พี่น้องเพิ่นนี่บ่มักเอาอั่นเอาข้อมูลติดต่อพี่น้องไว้อิหยังหั้นนะที่ก็บอกหลายเทื่อแล้วฮอดตอนนี้ก็ยังบ่ได้เป็นหมู่ในเฟซกับเขาอยู่ทั้งที่อยู่บ้านเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันกับเขาบ่ทันได้รับเป็นเพื่อนก็สิบอกเขาสิเว้าก็บ่เว้า
หมื่นกว่า
ออกจากวงเวียน
แต่ เอฟ ซี ว่าคือหายน้องในอันนี้อันนี้มันเป็นข้อมูลอีหลีเดะพี่น้องเวลาฉุกเฉินมาเห็นบ่หลายเทื่อบางเทื่อของที่แบตหมดจั่งซี้บางทียังถ่ายงานอยู่
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อ้าวสรุปก็คือว่าต้องได้กลับมาหาสร้อยของบุญมาก่อนตายบุญมา
ทั้งซอยทั้งตุ่มหูแม่นบ่อยู่นี่หัน
อืมตายแม่นเที่ยแล้วบ่
ก็คิดว่าอันกระดาษทิชชู่ซื่อๆเนาะไฟสิฮู้อยู่นี่หันสงสัยเมายาแต่ว่าหมดสิอันนั้นอยู่
โตบ่ได้เห็นติเอื้อยปงให้หั้นน่ะ
ฮู้
อืมตายแล้วกลางเดินอยู่ไสบัดนี้อยู่ทางนอก
อ้าวก็อยู่ทางนอกมองจอดรถมื้อเช้านี้หั้นแหละ
สวรรค์เดะซะอยู่ไสบ่อยู่บ้านบ่
น่าจะบ่ได้อยู่อะ
โตก็บ่ได้เป็นหมู่กับในเฟซกับเลาอีกแม่นบ่
เอาเขาเป็นเพื่อนนายฮีบเลยเนาะ
ก็เอาหมดซุคนแนวใด มันก็ต้องได้อันนั้นไว้บางทีโทรศัพท์เอื้อยล่มสายติดสายอยู่เด้อซั้นบัดนี้ เอฟ ซี รู้ว่าเป็นทองแท้แล้วเด้อบัดนี้มื้อนั้นยังว่าทองปลอมอยู่ <laughs> ในรถไฟเพราะว่าเป็นบอกทหารว่าเป็นทองปลอมว่ะ <laughs> บัดนี้ทองปลอมหายแล้วเป็นได
ต้องพอมา ใจหายใจคว่ำหมดเลย
บุญมาเอ้ยบุญมา
ถ้าจะเด้อให้เห็น เขาก็คงบ่จับอยู่ดอก เขาก็คิดว่าเป็นเป็นกระดาษทิชชู่ซื่อๆ
สำคัญจั่งซี้ตัวสิบอกไปหาบ่ได้เด้อบุญมาต้องหาคนที่ไว้ใจหาเดะบัดอ้ายเพราะว่าบ่มีข้อมูลติดต่อบัดมีข้อมูลกับติดต่อกับอันท้าวหยังเกาะ
เอ้าบักเอกมันอันนั้นมื้อก่อนนี่กะอันนี้มื้อก่อนนี่นะเมื่อวานนี้
คันบ่ฉุกเฉินนี่ก็บ่เอาข้อมูลกันไว้แม่นบ่เอื้อยสอนตลอดอันเรื่อง Facebook นี่เอื้อยบอกหลายเทื่อแล้วว่าให้ แอดเป็นหมู่กันไว้เด้อเอาลงมาลงมาสิ <laughs> ลงมาฮะไสตัวนี้แน่นอนเบิ่งเบิ่งดูยังอยู่วะตายบุญมายังอยู่ตายเด้เห็นเฉยใครดิใครอยู่ยังเห็นเป็นจะได้ข้อมูล
รู้สึกว่ามันเหียในเนี่ยบ่ได้ตื่นเต้นกว่าที่มันเห็นอีกดีใจมันเห็นจักสิหาอีกเดี๋ยวนี้
เป็นไงโอ้ยเห็นเฉยใครอยู่ยังทิ่มบ่หนีเนาะ
เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยบ่ค่อยแบบถิ้มขี้เหงื่ออยู่บ่อนอื่นอยู่แล้วหั้นนะก็เลยว่าเออเป็นบุญของเราซะ
ที่คือว่าทิ่มในทางขี้เหงื่อทางขยะจะได้ได้ทิ่มทั่วทีปทั่วแดนเห็นบ่นี่
เอ้ามันอันนั้นเด้มื้อเช้านี้เด้ออกไปนี่แล้วก็
พี่น้องเพลงอุ้ยเขาเฮ็ดหยังอะนะใครอยู่ยังเห็นคนลิ้นเต็มในหั้นเขายังว่าบ่ไปเหยียบ
มันก็ฝนฝนบ่ได้ตกแรง
น้องเปรมเห็นนี่ได้อยู่ในเสาไผ่บ่อนเจ้าโอ้ยเพิ่นหับผากไว้มื้อเช้านี้แล้วขึ้นรถแล้วเอาไปป้องใส่ขานี่ให้บัดลงเพราะว่าจับทิ่ม
เอ้าบ่รู้ว่า คิดว่าเป็นขี้อันเช็ดขี้มูกอีแม่
ใครยังเห็นหยังวะ เป็นจั่งใดความรู้สึกบุญมา
ตอนรู้สึกว่า ตอนตอนอันเอื้อยนางบอกว่าอันเอาให้แล้วหั้นนะก็บ่ได้รู้สึกว่าอิหยังก็เฉยๆอยู่ มันตื่นเต้นตอนว่ามันสิเห็นหรือมันบ่เห็นนี่นะเออตอนตอนที่มาฮอดเรือนแล้วนี่
เบิ่ง อันนี้เป็นสร้อยคอเพิ่นพี่น้อง เท่าใดก็สองสลึงบ่
สมบัติ บ่สลึงเดียว
สลึงหนึ่ง สลึงหนึ่งแม่นเท่าใดก็หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่เนาะ เพราะว่าสี่สลึงจึงเป็นบาทหนึ่งเนาะ
แม่น
อ้าวหนึ่งสลึงก็เท่าใดละหมื่นกว่าบาทแล้ว
อืมสมบัติอันเดียวนี่
<laughs> เห็นเลยพี่น้อง เดินทางต่อยังบ่ทันได้ฮอด
กว่าสิได้กว่าสิได้มาบ่แม่นของง่ายแล้วก็ตุ้มหูที่เอื้อยทิพย์ซื้อให้นะเนี่ยนี่
เออ แล้วก็ลืมใส่ตุ้มหูอีกอะ เดินทางต่อยังบ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ว่าจะซื้อของ
พอดีเราก็ได้ไปทางนี้เลยเนาะ
อืม ไปกินจ้ะ ซื้อแล้วไปไปหาแม่อยู่กำ จักสิกินหยังได้แหน่เนาะ ย้านผิดกรรมเพิ่น ไปทางนี้หกกิโล
เสือล้านก็บ่ทันได้รีวิวซ้ำ
<laughs> ซื้อซื้อชุดให้หลานเนาะ ซื้อชุดแล้วก็ซื้อผ้าอ้อม แล้วก็ซื้อซื้อหยังเกาะ หมวกกับ
หัว
ถุง ถุงเท้าบ่
บ่ได้หมดเท่าใด
อืมถุง
จักชุด
หมดอยู่สองแสนเจ็ดพันกับแสนแปดสิบห้าไม่ใช่
แสดงว่าเจ้าซื้อโตะ
แสนแปด ประมาณ ประมาณห้าร้อยบ่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท โอ้โอ้เอาเขามาใส่นี่คันห้องแถวทางหลังมันคือมืดแท้
บ่
ตอนนี้คิดว่าน่าจะมาฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่า
ว่าเราต้องเข้าไปอีกบ่
แผนที่มันบอกว่าฮอดแล้วบ่
แม่นอืมน่าสิแม่นตรงนี้แล้วมั้ง
เลาะเอาว่ะโทรหาเพิ่นบ่รับบ่
อืมเพิ่นบ่รับ
เออถามเพิ่นก็ได้
บ่แม่นลูกชายแม่ตุ้ยบ่จัก
สบายดีถามแหน่อันผู้เพิ่นอยู่ห้องแถวเกิดไหม
เกิดลูกใหม่
บ่แม่นห้องนี้บ่เบิ่งคือๆ
วางเดียวนะ
แม่น
ห้องลงสุด
โอ้เห็นอันเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าออนไลน์บ่เออเพิ่นแบบขายเสื้อผ้าออนไลน์เดี๋ยวนี้ขายออนไลน์แล้วขอบใจเด้อห้องสุดบ่
อืมห้องนี้
อ้าวบ่มีคนอยู่ขอ ห้องนี้ติ
ไม่มีการตอบรับ
สงสัยอยู่ในจักโมง
ห้องนี้บ่
ฮะห้องสุดหรืออยู่พุ่นวะเอ๊ะอันนี้บ่คืออันบ่น่าจะแม่นมั้งมันมา
อ้าวบ่
บ่คือห้องคนน้อยหั้นนะหรือว่าห้องทางพุ่นบ่เดี๋ยวไปถามใหม่ก่อนห้องนี้บ่เอาอยู่ลุ่ม
ไหว <laughs>
โอ้เราต้องเอารถลงไปติเอารถลงไปอีกก่อนเอาหลายคนแท้บัดนี้แม่นบ่ห้องแม่นห้องเขาเจ้าบ่เอ้ยน่าจะสบายดีอันมาหาอั่นแม่นผู้ใดคนอ๋อสบายดีแม่นบ่นี่ผู้ใดซื้อคำนะอ๋อบ่มาถึกแล้วสัญญาณว่าผิดบ่อนเออคนนี้บ่คนน้อยนะซื้ออันนี้มาฝาก
พ่อแม่ให้ขาดจริงๆว่าเนาะ
ซื้อเพิ่นเออผู้ชายเนาะ
สี่สี่พันสี่พัน
อืม
โทษแท้
ผู้ชายจักโลฮะ
มาเป็นแก่
สามโลสี่โอ้
แม่มันตังมากันนี่นะ ที่มันหรอ
มาหมดเลย
บ่หายหยังเลยแม่นบ่
จะนี่ที่วะ
อืมใส่ซะแม่ตุ้ย
ขายมาว่างามๆมันคิด
ในห้อง
เฮ้ยหน้าตายังคือพ่อบน
สวัสดีแม่
สบายดี
เออสิเมื่อแล้วพวกลูกหากันแล้วเวียกหากันมาแต่ไทยได้
หน้าตายังคือพ่อตู้
สามวัน มาแล้วพอดีมัดมัดแขนน้องชาย
แต่วันที่สิบสองเมษ
บ่พวกลูกไปไทยมาแล้วก็ไปไทย
น่ะ
มาฮอดแล้วพอดีมีอันอันคนรู้จักนะเพิ่นเสียชีวิตก็เลยไปพุ่นแล้วก็ไปพุ่นน่ะไปไต่สุดของประเทศไทยแล้วก็ขึ้นมานี่
แต่มามานี่แต่มามื้อนี้มื้ออื่น
นี่เห็นแล้วว่านี่แม่ตุ้ยนี่เพิ่นมาเบิ่งลูกสาวเกินลูกเนาะสิมื้ออะไรวันนั้นหาก็มา
มามื้ออื่นละเด้อ
คือเมื่อไวแท้
จะเอาลูกเมื่อคำเดือนอยู่พุ่น
อ๋อเมื่อเมื่อพร้อมกันเลยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เครื่องขึ้นรถมาและเด้
แล้วเอาเมื่อนี้เอารถโอ้เอาขี่รถแต่พี่เมื่อเลยบ่
ขี่รถบ่อาจจะเฮอลูกเคยขับรถอยู่พี่เมื่อเราแต่เฮาไอ้ขึ้นรถไป
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะแสดงว่ามีรถแล้วเนาะคันบ่มีรถแล้วลูกสิไปส่ง
บ่มีแล้วเออได้ลูกสาว
มีแล้วเนาะ ได้อยู่ได้อยู่เนาะอ๋อลูกสาว
ได้ลูกชายลาพุ่น
หกหกโมงครึ่ง อันนั้นลูกชายหลายเออ
อ่า
อืมคือคือพอทอดเนาะนี่ลูกชาย
บ่ได้คือพ่อมน
แมน
แน่อันนี้ก็คือเลย
ผู้นี้ผู้นี้คือ
คือบ่
พ่อมน
แม่น
เออ คือแท้เนาะโอ้ย
คือแท้คือว่าเลย
เนาะ
ไปสี่พัน
ตาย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 
ผมว่าผมเอาไปเลยไปสี่พัน
โอ้ยโอ้พอดีน่าจะพอดีอยู่ที่เฮาซื้อมาน่ะ
บ่มี
ที่ซื้อสูตรมานะ
เอาดีแน่
เห็นในโทรศัพท์อันตอนนั้นเด้
ฮะ
ตอนตอนที่แม่เพิ่นโทรมานะหน้าตาจะหม่ำเลย
อืม
เห็นร้านก่อนเลยทีมอีกเนาะ
อ๋อนั่นคนที่พ่ายเลยเนาะนั่น
คุณน่ะตา
สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้
เบิ่งเบิ่งอุ้มแหน่อุ้มแหน่
นี่นี่
อุ้มรถ
แต่ว่าข้อยยังบ่เคยมีลูกเด้
ทิมละต้นทิมละ
อยู่เฮือนหาก็บ่ให้อุ้มเด้
อุ้มรถมันเป็นอย่างมันบ่ให้
แม่แม่เขากำลังกำลังคิดหนักแล้วแหละบัดนี้ไม่ค่อย
สี่พันสี่พัน
เห็นบ่แนวนี้เด้อ
มันกระปู
ไปแล้ว
สี่พันสี่พัน
จมกลไอ้
จมก้น
อุ้ย
ๆถือ
อุ้ย
เออตื่น
เอา
ตื่นแหละ
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ย
มีห้องอยู่ดูห้องลอย
เออ
ฮะ
วันนี้คนมาไล่มือ
โอ้โอ้
มือที่เมื่อละคนมาบับ
บ่
ไปจะ
โอ้พอดีแต่เฮาโทรหาท่านเนาะมื้อวานนี้นอนหมดมื้อเมื่อยแฮง
โทรมามือเช้าเลยแม่ก็ตั้งอนาไปควักหูเลย
โอ้
เป็นเป็นอนา อ้าวกำไรมาแบ่งแม่ เป็นเป็นปี้อยู่ในหูนี่
โอ้เป็นฟรีอยู่แล้วไปขวัดอยู่โรงหมอบ่
ปั๊บคอยมันเสร็จจะได้ยินไปหูหมอเราเวียด
อืม
เมื่อเช้านี้ลูกไปอะห้องหมอมิตรภาพนี่นะแสดงว่าไกลๆนี่เอง
อันแม่นเด้มื้อมื้อเช้านี้ก็มาโรงหมอนี่บ่ฮู้ว่าอยู่นี่พาบุญมามาโรงหมอนี่เด้บุญมาก็เจ็บแขวก็มาโรงหมอนี่โรงหมออันนี้แหละ
แต่บ่ได้โทร
ไปจันไปใส่ไปจัน
อืมบ่ไห้บ่หยังเลยติ
อืมเพิ่นรับ
สามโลสาม
รับต่อ
รับ
สามโลสี่
สามโลสี่
เบิ่งแก้ม
สามโลสี่
แก้มว้า
โอ้ยพิมพ์เดียวกันมาเลยเนาะ
ร้านคนแรกคือบ่ตู้เพิ่น
อืมนี่เนาะอันนี้แม่เพิ่นอีกคนหนึ่งแม่นพูน
แม่เทซื้อวันนี้
เออแต่แต่ผู้นี้ผัดบ่คือบ่คือปานใดเนาะ
เอ อไปสุดๆเลย
เด้ๆนี่ผู้ที่สอง
สี่พันสี่พัน เอาอะไรวะ จ้าเด้อ ไปแม่จะมาผมเครื่องนี่นะ
ป๊า
คืออยู่บ่บุญมาคืออยู่บ่ซ้อมไว้
บ่มี
เอามาแม่
ต้องให้ เอฟ ซี บอกเลยคือบอก
เปิดเอาไป
แต่ว่าคือคอพับอยู่เนาะ
มาแล้วแม่
เดี๋ยว
แป้งบ่เป็นอืม
เอามาแล้วแม่ขึ้นเลย
อืม
โอ้ย
อุ้ยตื่น
โอ้ย
อ่า
ไปบอก
ไปแล้ววะ
อืมแต่แม่นคือค่ะคือแน่
ทิมลงไปทิม
สิญาติกันอุ้มร้านแล้วบัดนี้
เออมีหลานคนเดียว
บอกเฮากับเจ้านี่นะ
เออเอา
สิญาติกันอุ้มร้านตอนนี้นี่ไหม
เอา
ตัวสิอุ้มวะ
อุ้มแล้วนะ น้อยเอ้ยอืมอืม
โอ้
นี่เด้นี่เด้
ปกติก็จะต้องเอามือสวนมั้งบุญมา
เอาเลย
เอ้าบ่ได้มีหมวกบ่บ่ได้ใส่หมวก
บ้านบ้านนู้นแม่บ้าน
มันมันฮ้อนมื้อนี้มัน
แม่มันบ่มีค่าหนึ่งคือค่าหนึ่งพอดี
โอ้
ผู้ได้อุ่มกับหลับเซ้ย
จุก
ข้อคือบิดบุญมา
ต้องเป็นท่าเพิ่น
อ๋อบ่
บ่อยากกินนมแล้ว
ตรงนี้บ่หมด
เอานมบุญมา
ตลอด
บ่มีนมให้กิน
จะกะสิกะกะ
บ่มีนมให้กินพูดนะ
อือยิ้ม
พูดนะ
เกิดมากะดาคือกันโลดเนาะ
อืม
อือคือแท้คือว่า
ก็ได้จักมือแล้วก็
แต่ห้ามื้อ
จัก ห้ามื้อเกิดมื้อใด
แล้วก็ได้ห้ามือ
เกิดวันที่สิบหก
โอ้สิบหกมื้อนี้วันเฮ้ย
เกิดวันที่สิบ มือเขากลับมาได้ไทยนี่
เอ้ามื้อนี้วันที่หยัง
วันที่
เอ้ามื้อนี้หาก็สิบเจ็ดสิบแปดบ่แม่นบ่
อ้าววันนี้วันที่แปด
สิบเก้ามื้อนี้
เอ้าเกิดมื้อวันที่สิบเจ็ด
บ่
สิบหกห้ามื้อแล้วว่ะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าบ่มื้อนี้
อืม
สี่มื้อ
สี่มือ
สี่มื้อซะอืม
อืม รับรับรับ
ถามเด้เกิดลูกทำอิฐได้เนาะเป็นจั่งใดความรู้สึก
โอ้ยบ่ฮู้เลย
คือที่คิดไว้บ่
ทรมานสุดๆ
เขาเจ้าว่าได้ลูกแขนแอวจึงรู้คุณพ่อแม่บ่
แม่น
อืมความรู้สึกก่อนแล้วก็เกิดลูกมันเป็นจั่งใดมันต่างกันบ่
ต่างกันต่างกันโอ้ต่างกันหลาย
ต่างกันหลาย
ตอนเจ็บจิเกอร์นี่อู้คิดบ่เอาแล้วลูกนี่บ่เอาแล้ว
เออเด้สวัสดี <laughs> เด้เออนั่น
มาอุ้มคนหน่อย
มาอุ้มคนหน่อยเออพอดีพอดีห้ากันแล้วเวียกพอดีห้ากันแล้วงานมัดแขนน้องชายมาแล้วก็มัดแขนน้องชาย
รับรับ
เออพอ
รับ
พอเฒ่าเนาะพอเฒ่าก็โทรมาละเบิ่งลาน
หนึ่งสองสาม
โทรทุกมื้อ
<laughs>
ป๊าด
เท่าคิดฮอดอายเนาะ
จักหน่อยเพิ่นเมื่ออยู่กำแล้วเพิ่นสิเอาลงมานี่ก็ยากเลยเนาะ
บ่แม่นสิบอกว่า
เอาไว้พุ่นบ่ให้หลานอยู่นั่นน่ะ
ให้หลานอยู่เออให้หลานอยู่พุ่น นมแม่บ่รู้ว่าหั่นน่ะ
อันนั้นกินนมเสริมกับนมแม่นมแม่มันมาบ่พอนี่กินหลาย
บ่เขาเจ้าว่าให้กินมันหมักบัวหลายๆมันบำรุงนมน้ำนม
อืม
ได้ยินว่าซั่นเด้ออือมีซื้อเป็นผ้าอ้อม
มันจะขาดขึ้นมาแหละ
ใหญ่บ่จัก
สู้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 สองขาหนึ่งเนาะ
พอดีอยู่ติ
อุ้ยใหญ่เด้พุ่นเออก็บ่ใหญ่ดอกเนาะ
บ่ใหญ่ดอกจักหน่อยก็นุ่งได้
เด้เออพอดีพอดีอยู่เนาะ
ซื้อเสื้อเพิ่นใหญ่
เออเผื่อขยายจักหน่อยเด้
เออพอดี
บ่กล้าจับเลยไปตัวละนี่
ต้องได้เอาไปซักก่อนเดี๋ยวค่ะโอ้พอดีพอดี
ไอ้พันมาพันปวดกูแล้วได้หนึ่งตาเดียวหนึ่ง
เด้ นี่เนาะเบิ่ง
พันเปิด
เออตัวนี้อยากใหญ่เด้ตัวนี้ค่ะ
จะขานี่จะขานี่
เยี่ยจอน
เอาพันเข้าได้
เออพอดีอยู่
ตาเดียวละ
ขอบใจเด้อเนาะซื้อสุดงามมาเนาะซื้อสุดงามให้อายเนาะ
เออพอดีอยู่พอดีพอดี
จะเอาเงินจะเดือดกี่สิบพัน
แต่ว่าอันเอียง
อ่ามีส่วนอีก
นั่นแหละนะ ต้องได้สักก่อน
โอ้
อันนี้ต้องได้สักก่อน
เคยเมื่อกันอยู่นี่เด้อ
นี่เป็นผ้าอ้อม เอ๊ะอันนี้มันยังอันนี้ค่ะ
เคยเมื่อสองพันสองพัน
เอียงบ่
เบิ่ง
คือจะแม่น
เบิ่งคือมันที่เสียบ่ใจพัน
ตื่นตื่นตื่น
เอ้ยมึนตาแล้ว
ฮักบ่ให้ติ
อืม
อ๋อสมาหูแท้ค่อยอีกถ้วยนี่มืดแล้วบ่
ฮะ
ถ้วยมืดแล้วบ่
ได้เอาถ้วยนี้ไหม
เออ
แม่เอาเสิร์ฟปะ
มากินข้าวปุ้นมันนี่พี่น้อง
แต่ผู้จอยเอาถ้วยหน่อยเอาเนาะ
มากินนิดเดียวนั้น ต้องเหนียวลายๆมันจึงค่อยแซ่บ เส้นนี่บ่เอาลาย
แต่หมดมีถ้วยมีบ่วงอ่ะเด้อ
นี่บวงช่วยหมดเลยครับ
เออไปซอกมือแม่
โอ้เพิ่นเอิ้นน้ำปลาแดงเนาะบ้านเฮาเอิ้นน้ำมัน น้ำน้ำนาเขาน้ำนานะคะแม่เพิ่นมา เพิ่นเอิ้นว่าน้ำปลาแดง
เอิ้นตลกอีหลี
มักน้ำหน่อยหนึ่งกินข้าวปุ้นนี่ต้องน้ำหลายๆมันจึงแซ่บ มาบุญมา
ไป นึกว่าสิยืนโสดที่นี่เลย
ฮะ
<laughs> นึกว่าสิยืนโสดที่นี่เลย
กินขนมจีนนำกันพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น ของบุญมา
ดีแล้ว
ก็หลายเติบอยู่เดะนี่
หลายเติบอยู่
สิกินหมดอยู่บ่นี่
สีมันเข้มขนาดเลย
ป้าฮานนี่คือขายดีแท้
อืมร้านนี้ราคาดีเนาะ
จนได้ญาติกันเข้าค่นเละ
มีแต คนเมืองเวียงคำเด้อนี่พี่น้อง
แซ่บที่บ่
เพิ่นมาเยี่ยมผู้เกิดลูกใหม่
เอ้ยล้วนๆเนาะ
นี่น้ำปลาแดกว่ะ
บางคนก็เพิ่นมาอยู่เวียงเนาะเห็นว่าเกิดลูกแล้วก็มาเต้าโฮมกัน แซ่บบ่บุญมา
อืมใช่
คนมักเส้นซ้ำ
กับน้ำเนาะกระเจียวมัน
คนเส้นเยอะ
ก๋วยเตี๋ยว ตำเส้น
อ้าวประตูตักน้ำตาลมันบ่วงมาขายอยู่นี่
ข้าวปุ้น ผู้สาวเมืองหมวยเด้อเนี่ย บ้านเมืองหมวย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วบ่ทาปรุงหยัง
บ้านเมืองหมวยเป็นบ้านบ้านที่เราไปเนี่ยจื่อบ่ว่า
พูดในบ่อยู่
บ้านพ่อบน
ก็เขาจะบ่อยู่แต่เพิ่นข้อหน้าห้องแล้ว
เป็นพี่น้องกับพ่อบนเลยแม่นบ่ บ่บ่มันอยู่บ้านนั้นซื่อๆแม่นบ่ เพื่อนเจ้าบ่ได้ถึกน้ำท่วมบ่ อืม
ป๊าบ่แม่นสิเห็นเจ้าของ บักใหญ่เต็มจอหนึ่งบ่จัก กินแบบบ่รู้บ่รู้ว่าหมอหมอเพิ่นห้ามอิหยังนะหมอเพิ่นบ่ได้บอกว่าต้องห้ามกินนั่นกินนี่โอ้
อืมกินแต่ปกติ
กินได้ปกติ
แม่แม่งับแม่งับ ตอนนี้ก็กำลังสิกลับเรือนแหละพี่น้อง ว่าสิได้ไปส่งแม่ตุ้ยตอนเช้าแต่ว่าเพิ่นหั้นมีพี่น้องที่จะไปส่งแล้วเนาะก็เลยว่า ทิพย์กับน้องบุญมาก็สิบ่ได้ไปส่งเพิ่นอ่าก็ขอให้แม่ตุ้ยพร้อมด้วยลูกหลานเพิ่นเดินทางด้วยความปลอดภัยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี